ละครสั้น FC เรื่อง จดหมาย ของคนตาย วาวา พรุ่งนี้เธออย่าลืมมาบ้านฉันเข้าใจไหม ฉันมีเรื่องตื่นเต้น จะให้เธอได้สัมผัส รับรองว่าเธอจะต้องชอบ ชอบมากๆ อย่าลืมมาล่ะเข้าใจไหม ชวนไปทำกับข้าวเหรอ เอาสิ ทำเมนูอะไรเหรอฮะ ไม่ใช่ทำกับข้าว อาทิตย์นี้งด เพราะว่าฉันจะชวนเธอไปบ้านร้าง พอดีว่า มันมีบ้านร้างอยู่ ฉันอยากจะพาเธอไปสำรวจ ไปหน่อยนะ รับรอง มันจะต้องตื่นเต้น มากๆแน่ๆเลย นะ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  จะดีเหรอเบล ข้อหาบุกรุกเชียวนะ ฉันดูมาทั้งอาทิตย์แล้ว ยังไม่มีคนเข้ามาสักคนเลย ของยังอยู่ปกติทุกอย่าง เพราะฉะนั้น ไปเถอะน่า แล้วเธอจะบอกว่ามันสวยมาก บ้านตากับยายคู่นั้นไงจำได้หรือเปล่า พอดีว่าแกเสียไปอาทิตย์ที่แล้วน่ะ อย่าลืมมาให้ได้นะ นี่เบล แกต้องให้พ่อทวงสักกี่รอบฮะ เกรดแกออกตั้งหลายวันแล้ว ทำไมไม่เอามาให้พ่อดูฮะ สอบได้ที่เท่าไหร่ เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ พ่อก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่นาจะถามทำไมล่ะ ก็ที่โหลนั่นแหละ เกรดเฉลี่ย 2.5 พอใจหรือยังล่ะพ่อฮะ ถามทำไมก็ไม่รู้ แกนี่จริงๆเลยนะ วันๆเอาแต่เล่น ทำไมแกไม่ดูเพื่อนแกบ้าง สอบได้ที่หนึ่งทุกครั้ง ครั้งนี้ก็คงจะได้ที่หนึ่งอีกใช่ไหม หัดเอาอย่างเขาบ้าง ไม่ใช่ทำตัวแบบนี้ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องสักอย่าง อาหารแกก็ยังทำไม่อร่อยดูสิเนี่ย เฮ้ย ฉันไม่น่ามีลูกแบบแกเลยจริงๆนะ เบล ก็หนูได้เชื้อพ่อไง เชื้อความโง่ของพ่อไง แล้วก็ความขี้เหร่ได้จากใครพ่อก็น่าจะรู้นะ อีลูกคนนี้นี่ ต่อปากต่อคำ กินไปเลย ฉันไม่กินแล้ว ฉันไปทำงานก่อน วันนี้ถ้าฉันกลับมาไม่เจอแก แกโดนตีหลังลายแน่ เบล พ่อปล่อยแกมานานแล้ว เฮ้ย มีลูกสาวอยู่กับเขาคนเดียว ทำไมทั้งโง่ แล้วก็ขี้เหร่ขนาดนี้นะ เฮ้ย ความโง่ก็คงจะได้ฉันมา ความขี้เหร่ได้แม่มันเต็มๆ เฮ้ย ไม่น่ารีบตายไปเลยนะเธอเนี่ย จะได้ดูลูกเธอซะหน่อย มันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ถ้าฉันเรียนเก่งก็คงได้เป็นวิศวกร ไม่ต้องมาทำงานแบกหามอย่างนี้หรอกน่า พ่อก็เหมือนกันนั่นแหละ ทำไมต้องว่าแต่ลูก ถ้าพ่อฉลาดฉันก็คงฉลาดไปด้วยแล้ว เฮ้ย ทำไมต้องพูดถึงเพื่อนด้วยนะ พ่อเน่ เหอ ไม่เคยรู้เลย ว่าเบล อยู่บ้าน จะทะเลาะกับพ่อด้วย น่าสงสารจัง ต่อไปนี้ ฉันจะมาเที่ยวบ้านเธอบ่อยๆนะ เบล ฉันทำอะไรได้เพื่อเธอ ฉันก็จะทำ เพราะว่าเธอเป็นเพื่อนที่แสนดีของฉัน เฮ้ย วันนี้ฉันกะไม่ไปหรอกบ้านร้าง เพราะว่าฉันกลัวจะตาย แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้ ไปซะหน่อยก็ได้ <coughs> เบล มาแล้วจ้ะ กินข้าวอยู่เหรอ เธอมาสายไป10 นาทีนะ ฉันรอตั้งนานน่ะ เฮ้ย ไปเถอะ ไปดูกันดีกว่า ฉันไม่อยากกลับมืด เดี๋ยวพ่อจะตีหลังลายน่ะ พักนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยไม่รู้เป็นอะไร จริงสิ พ่อกับแม่เธออะใจดีสุดๆไปเลย ฉันน่าจะเกิดเป็นลูกของเขา นะ แล้วน่าจะเกิดเป็นพี่น้องกันมากกว่า ใช่ไหม ใช่ไหมหวาหวา เธอก็ไปเที่ยวบ้านฉันบ่อยๆก็ได้นี่นา ฉันไม่ได้ว่าสักหน่อย เฮ้ย ฉันรักเธอนะ เบล หลังนี้เหรอ คุณตากับคุณยายไม่อยู่แล้ว และลูกหลานแกไม่มีหรือไงฮะ หรือไง เบล ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันมากี่ครั้ง ก็ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านนี้สักที ฉันว่าก็คงจะไม่มีหรอก เสียดายบ้านจังเลยอะ เนี่ย ต่อไปถ้าโจรรู้มันก็คงมาขโมยของ ดูสิ บ้านดีมากๆ อาทิตย์หนึ่งแล้วอะยังไม่โทรมไม่อะไรเลยดูสิเห็นไหม สนามหญ้ายังเขียวอยู่เลย ฝุ่นก็ไม่มี สุดยอดไปเลย เข้าได้แน่นะ ฉันกลัวตำรวจจับ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราก็บอกว่าเราหลงทางดีมะ โอ้โห เดี๋ยวนี้เพื่อนฉันหัดโกหกแล้วเหรอเนี่ย ไปเอาแบบนี้มาจากไหนเนี่ยฮะหวาหวา เฮ้ย ทำอะไรของเธอน่ะ นั่งเหรอ โซฟานิ่มเนาะ เฮ้ย อยากเอาไปไว้ที่บ้านจัง ที่บ้านน่ะ โซฟาแข็งปักเลย ไป เราไปดูข้างบนกันดีกว่า รับรองเธอจะต้องชอบมากๆแน่ๆ มีห้องนอน ห้องน้ำสวยมากเลย จริงสิ สนามหญ้าข้างๆก็สวยนะ ไปดูกันดีกว่า โอ้โห จัดบ้านแบบนี้ น่าจะรวยอยู่นั่นเนี่ย นั่นอะไรน่ะ จดหมายอะไรน่ะ ฉันมาครั้งที่แล้วยังไม่เห็นเลย หรือว่าจะเป็นจดหมายผีสิง น่ากลัวจัง อย่าจับนะหวาหวาฉันว่าเป็นจดหมายผีสิงแน่ๆเลย ไหนขออ่านดูหน่อยสิว่าเป็นยังไง วาวาเธอนิ่งทำไมน่ะ ร้องไห้ทำไม เป็นอะไรหรือเปล่าฮะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เป็นอะไร เป็นจดหมายจากใครไม่รู้ เขาบอกว่าคนที่เปิดอ่าน จะต้องตายภายใน3 วัน 7 วัน ถ้าไม่เอาจดหมายนี้ไปส่งต่อให้คนอื่น ทำยังไงดีอะเบล ฉันยังไม่อยากตาย กลับบ้านกันเถอะเบล ฉันกลัว บ้าน่ะคงมีคนแกล้งนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกนะฉันอยู่ทั้งคน ไม่มีอะไรหรอก เชื่อฉันเถอะ ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ฉันต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ออกไม่ได้ ประตูมันปิด เบล ประตูปิด ออกไม่ได้ ทำยังไงดี ฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่เหรอเนี่ย ฉันยังไม่อยากตาย พ่อจ๋า แม่จ๋า หนูยังไม่อยากตายค่ะ ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ฉันไม่น่าหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอ่านเลย ขอโทษนะคะพ่อกับแม่ ไม่เป็นไรหรอกน่าก็แค่จดหมายฉบับเดียว ฉบับเดียวที่ฉันเคยเปิดอ่านก่อนหน้าเธอ ขอโทษด้วยนะ วาวา ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันก็ยังไม่อยากตาย